เรื่องเล่ามันสิเป็นจังไงพี่น้องไปติดตามชมกันเลยพี่น้องเลยโซฟาเ่ยก็เป็นลูกสาวเดียวอยู่กับแม่สองคนนะไหนละไอ้มาให้แม่ใส่วยแน่มาไว้ๆมาไว้ไว้โอ๊ยยุ้ยใส่เลยซากต่อเอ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 อแจังหน่อยเก็บพักก่อนแม่ก็ยังเน้น ววาาไมแม่เประคนปากวากแน่เนาะก็เสียงดังแน่พ่อลูกสาวว่าหอกฝ้าวเปิดกรุบออกแล้วก็ตอบแม่ยางท่านที่ว่าอียังใอีเมียพอเด็ดเลือดพ่อใหญ่มาให้เน่แล้วก็ตอบได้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 ว้าแล้วสาวสัวผ้ากับฝ้าวยางรัดทงไปหาเฮือนพ่อใหญ่บ่แม่นข้าวไก่พี่น้องเอ้ยความเงียบวิซ่าวสั่งแม่เรนน็อต แม่บอกไงมาขอประเด็กเจ้ายายก็ตอบว่าประเด็กปดาดักบ่มีรองอีหล่าเอ,อ้ยสาวโซภากับเก้าหัวยักษ์จอกคือว่าไม่เฮาบ้ากระลาประเด็กบ่มงเดียวหันยังรัดทงมาได้บอสประแดกอีดาาลูกสาวต่อกร่บอก มันไม่รอกปลาแดกปลาดังใกล้กับใก,กบล้เมื่อกับเมื่อยเบอร์ถามพราะยังเบิร์อีกเบิ้ลซ้ำทิ้งทิ้งหายบ่พอมีบอลซ้ำนันหานว้ยบอกไปจะสร้างลายเจ้าก็ได้มีรัห่อนย่ำแดงแดดสีอ่อนๆสาวโซภา,าคื้นอยาไปลินน้ามูแล้วก็เล,มลย,ย,ยมาขอเมียเบียร์แค้นเบียร์สนลูกไปเฮ็ดแล้วเพว่าแล้วลูกขอไปลินน้ามูได้เด้อแม่เด้อเออไปเมียก็ให้ไปหักไปเบิ้งเด้เด้อลูกเด้อ สิเป yeah, so no right. ็นยังไปเฮือนมูซื่อแบงเด้อพ่อผู้สวยล่อนแซ่ยไปสลอดแซ่แล่นใส่เขาได้หรอกเด้อสิไปกระเดกกระเดิดใส่เขาได้จะสิปาสิติงเล่ยน้ำเขาได้หรอกเด้อโดยโดยเม่โดยลูกเสียขึ้แม่เว้าเลยพ่อมาอหอดเฮือนมูเฮือนสซจุมกับสาวบานวุ้ยนีจุมก็อีบ้านนี่เพ่ทั้งได้เด้อตัวผมอ่ะห้วกรบ่อยู่วุ้ยสั่งนี่หันแม่นี่เห็นผู้เบาวุ้ยผู้เบา กูชิบปากเด้อบัดลีลาผู้บ่าวม่อนนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องลีลาควานลูกกระทุนเขาแต่เถะได้ดีลาเพื่อกระมาหาล่อล้มเสยล้มสาวตามเที่ยงให้เที่ยงหน้ากันเลยเมื่งเอ็นย่างไปย่างมาผู้ที่มาพ่อผู้สาวเลยแย่งกันเข้าไปจีบสาวว่าคาลุมไผสิแนัทก็กันว่าคาลุมไผสิดีกูนี้ได้ถึกหมอเสือลายก่อนหมู่เข้าไปใส่คาลุ่มโดยท่าเฮ้ยนางสาว มานั่งอยู่มีคนเดียวเบาะยันพี่หลอกบ้าต่อมากระมอนเสือเขียวคืสัวแะรดไปบปปากโปตีงต่อมาเป็นมอสเสือขาวคือมอดำขับกิศใสข้มว่าผู้สาวเมื่อน้ำอายนบ้าผู้สาวกับทำทาซี่คือเก่าผู้บ่าวสามคนเลยออกมาปรึกษากันหมอเสือไร้ว่าบายกับโปตีงเว้ากับโปตอบเมียเลื่ซะบ้หมอเสือขาวตอบ หมอเสือขากับหมอเสือเขียวตอบจากทันทีว่าโอเคลุยฝ้าวห้ามผู้สาวแลนเข่าป่าภูมิแก่พี่น้นองทั้งหัวดอนพีน่น้องวนหลังจากเสร็จภารกิจแล้วผู้สาวกับกับ้านเมืม่อห้ามแม่แม่เลยถามว่าเป็นจังไดอีหล่ไปเรียนเพื่อนมูไปจ้งไดโอ้ยคอยกระเฮ็ดตามคืออีเม่บอกทุกสิ่งทุกอย่างฮันโอ้ยที่ไๆอีหล่เอ้ยที่ฟังความแม่ แต่ผ oh, ู้บาวสามคนหามข่อยเขาภูมิแก่ขอยยังพวกปากบปติงได้อีเมลฮะมึงคือวานแนวนั้นผูบุหรี่สร้างได้ซ้อนมานแนวน้นอ้ยกูสิยขาเมื่อก่อนนะก็มึงชัวมาสาเถนะออเอนี่ขึ้นละครสัวนเรื่องแม่ซ้อนลูกจากทีมงานดีดีเฮฮาพอกันไม่คลิปหนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ในเรื่องพี่น้องเด้อ 身边的